ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ มากินข้าวเที่ยงกับพี่หลวงจงหลาวาพี่น้องเออ วันนี้พี่หลวงจงทำงานเหนื่อยมาครับ ยังไม่กินข้าวทีพี่น้อง กะหัวเช้านู้นครับ พอเสร็จเรื่องเสร็จราวแล้วครับ แล้วก็มากินข้าวครับ มาเถอะพี่น้อง ไม่ต้องพูดไรมากครับ มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวา วันนี้พี่หลวงจงได้ดอกขี้เหล็กมาหิดหนึ่งครับ ดอกขี้เหล็ก พี่หลวงจงทอดกับปลาย่างพี่น้องเออ แลตะครับ ยวบยวบเลยพี่น้อง ยวบยวบเลย พี่หลวงจงทอดปลาย่างครับ สดๆ เลยครับ แล้วก็มีผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยนดองของพี่หลวงจง เปรี้ยวแล้วพี่น้องเออ แลสีน่ากินตะครับ ยวบยวบพี่น้อง แล้วก็น้ำชุบครับ น้ำชุบปลาร้าครับ ปลาร้าสุกของพี่หลวงจง แลตะครับ แล้วก็น้ำชุบเคยพี่น้อง น้ำชุบเคย น้ำชุบส้มนาวเนี่ย พี่หลวงจงเพิ่งทำเสร็จครับ แล้วก็มีปลาจิงจังเล็กๆ น้อยๆ ครับ แล้วก็ผักเหนาะพี่น้องเออ มีผักบุ้งครับวันนี้ มีเล็บมือนางครับ มีลูกเขือพวงพี่น้อง แล้วก็ยอดมันปูพี่น้องเออ วันนี้ผักเหนาะสดๆ ครับ แต่ว่าไม่มีไรมากครับ แล้วก็พี่หลวงจงได้เรียนน้ำมาครับ เรียนน้ำเรียนเทศนะครับพี่น้อง สุก สุกแล้วพี่น้องเออ นวลยวบยวบเลยครับ ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาครับ พี่หลวงจงตักแกงก่อนนะครับ วันนี้เปิบกับมือ โทษทีนะครับ พี่หลวงจงล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ล้างมือครับ ราดไปเลยครับพี่น้องเออ ราดให้ยวบยวบไปเลย แล้วก็เปิบกับมือเลยครับพี่น้องนี่ อ้าย ไม่ต้องพูดไรมาก มาพี่น้อง กินข้าวกับพี่หลวงจงหวา เปิบคำเต้าๆ พี่น้องแลตะครับ ผ่านเลยพี่น้อง ชัดเจนเลยครับ มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวา มาครับ มา ได้เลย คนเนี่ยมีตกแล้วพี่น้อง ตัวเดียว ซอยผักเดียวครับ ยวบยวบเลยพี่น้องเออ แล้วจริงจังครับ ลูกโดดพี่น้อง สดๆ เลย ไม่เผ็ดก็ซอยลูกโดดครับ ผักบุ้งครับ นี่เลยน้ำชุบปลาร้าสิครับพี่น้อง หวานยวบยวบไหม ผ่านเลยพี่น้อง ราดได้นิดหนึ่งครับ มันต้องราดให้เล่นพี่น้อง ตัวยวบยวบด้วย ลูกเขือพวงครับ ปลาจริงจัง ขอบคุณมากนะพี่น้องนะที่กดติดตามพี่หลวงจง ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดหัวใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามทีพี่หลวงจงฝากติดตามด้วยนะครับ แลน้ำชุบมะนาวดิครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ